Draedon ชื่อที่โลกเทอร์เรียควรกลัวมากกว่ายาริมด้วยซ้ำ เพราะผู้ชายคนนี้คืออัจฉริยะที่สร้างหายนะด้วยสองมือของตัวเอง เขาเคยเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดในจักรวาล แต่หลังจากโลกถูกการทดลองของเขาปล่อยสารปนเปื้อนออกไป มนุษย์ก็ล้มตายไปจำนวนมาก Draedon เลยถูกขับไล่ทิ้งไว้แค่ความแค้นและความหลงใหลในโลหะ เขาสร้างกองทัพเครื่องจักรที่ฉลาดกว่ามนุษย์ พัฒนาเทคโนโลยีจนเทียบเคียงระดับพระเจ้า และสร้าง Exomex จักรกลสุดโหดที่รวมระดับภัยพิบัติของจักรวาลไว้ในร่างเหล็ก Ares Thanatos Artemis และ Apollo ทั้งหมดเป็นผลงานของเขา และทั้งหมดขับเคลื่อนด้วยพลังงานที่ชื่อว่า Exoprism พลังงานลึกลับที่เหนือกว่าทั้งเวทมนต์และพลังธรรมชาติ ยาริมไม่ได้มองเขาเป็นศัตรู แต่เห็นเป็นเครื่องมือ เลยดึงตัว Draedon มาร่วมกองทัพใช้เครื่องจักรของเขาเป็นกำแพงเหล็กป้องกันอาณาจักรไทแรนแต่ Draedon ไม่ได้จงรักภักดีต่อใคร เขาทำงานกับยาริมแค่พอได้พื้นที่ทดลอง และผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นกองทัพกลไกที่วันนี้ยังคงเดินเครื่องตามคำสั่งสุดท้ายของผู้สร้าง สุดท้ายแล้ว Draedon ไม่ใช่นักรบ แต่เป็นคนที่เชื่อว่าวิทยาศาสตร์ต้องเดินหน้าต่อไปแม้โลกจะล่มสลาย และโลกของเทอเรียก็ยังสั่นสะเทือนจากเทคโนโลยีที่เขาทิ้งไว้จนถึงทุกวันนี้